เสรีภาพ เราจะก้าวเข้ามาสู่เสรีภาพแห่งพระองค์ วิญญาณขององค์พระเจ้าเสด็จมาเยือนพวกเรา
เอามันไปให้ร้านเอาร้านร้านนี้ได้
อีแม่มองเห็นอยู่ติ
นี่แม่ปิดตามันแหละ
ฮะ
แต่บ่เห็นแหละ ก็เห็น คลำเอา
คลำเอา
นี่คือดินกัน
ดินทรายเละหมดแล้วมัน
เห็ด
เด่น ของบ่กล้วยเขา
เห็ดถ่าน เอ้ย หยังก็เห็ด
ก้ามปู
เห็ดก้ามปู
เห็ดยอแดงก็ได้
เห็ดยอแดงก็ได้ เห็ดก้ามปูก็ได้ครับ วันนี้นะครับ
แม่นพาไปโดน
ไปเก็บเห็ดมานะครับ นี่คือกำลังล้างเห็ดอยู่ เตรียมนาสาระแชนแนลนะครับ ปกติก็ไม่ได้ลงคลิปเห็ดนะครับพี่น้องนะครับ วันนี้ขอลงคลิปเห็ดหน่อยนะครับ ปกติก็ไม่ได้ลงคลิปเห็ดเท่าไหร่หรอกนะครับ ครับ ว่างๆ ก็ลงคลิปเห็ดนะครับ การล้างนะครับ
มันตกใส่งามโพด
อันนั้นแผนกคัดแยกนะครับ พอคัดแยกเสร็จก็มาตรงนี้ครับ แผนกล้างนะครับ ก็จะมาตรงนี้นะครับ ล้างอีกน้ำที่สองนะครับ ล้างเสร็จก็มาเจอตรงนี้นะครับ พอตรงนี้เสร็จน่าจะไปลงหม้อนะครับ แล้วก็กินได้เลย ถ้าชอบกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ ถ้าใช่กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ
แม่บอกให้เขาเอาออกแล้ว เราก็เลยเอาถิ่มแค่นั้น มันอยู่ในหั้นแหละ จะได้
เอาเลย เอาเป็นแต่เอา
ที่ช่วยเหลือเรา ถึงน้ำมันล้างมันบ่นั่นนี่ดอกนี่กัน นอกจากมันมาถึงน้ำมันจังล้างน้ำ เขาบอกนี่เขาบอกอย่างนี้
เห็ดฝนมาตกใส่มันจังเนียนเห็ด
นั่นล่ะ แล้วเป็นละเจ้า
มาแล้วครับ แกงเห็ด ต้มข่าไก่
นึ่งเห็ด
ไข่เจียว นึ่งเห็ด แจ่วพริกสด จิ้มกับเห็ดครับ ข้าวเหนียวอ่องใหญ่
มาแม่มนมากินบ่ กินเห็ดก่อน คนสิเก็บตัวใส่ละ โยมมาโยมจ้านั่งเสยแท้
มาเลยมาเลย
มื้อนี้
เออสมัครเจ้า
สำหรับหันหน้านี้นะเด้อ
แล้วก็หันหน้า
หันหน้าเขาเข้าแล้ว
เย่เย่เย่วิ่งไปเอาซ่อมให้ยายคันหนึ่ง
ทำไมถึงดีอย่างนี้ เธอไม่ได้ไม่ได้ รอดได้รอดได้